เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเฮาสีมาเบิงเลข หลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยบน2ตัวนะครับเนาะในสูตรนี้เป็นเลข2ตัวนะครับเป็นเลข2ตัวนะครับผมในสูตรนี้เป็นเลข2ตัวเฮาสีเอา2ตัวนะครับเนาะนะครับผมในเลขสูตรนี้เดินมาหลายงวดแล้วครับ5 6งวดนะครับ6 7งวด1 2 3 4 5 6 7 7งวดแล้วนะครับเนาะเดินมา7งวดนะครับเพื่อนๆนะครับผมเอาอันดับแรกนะครับเฮากะสีมาเบิง คำเตือนเขาก่อนนะครับเนาะคำเตือนนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องนาบุญ Channel นะครับเพื่อนเนาะนะครับผม เฮาสีมาเบิงเลขในสูตรหลักหน่วยตัวนี้นะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบน2ตัวเนาะนะครับผมในตำแหน่งนี้นะครับผมเฮาใส่เลข3ตำแหน่งเท่านั้นนะครับเนาะนะครับผมเฮามากันเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเลขตัวนี้บ่มีค่าคงที่นะครับได้เท่าไหร่เดินไป1แต้มนะครับเท่ากับ x บวก1นั่นเองนะครับเนาะ นะครับเท่ากับ x บวก1นะครับเนาะไปอีก1แต้มก็พอนะครับเนาะนะครับผม2ตัวนะครับเนาะมาที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเฮาสีมาเบิ่งเส้นทางการเดินตัวเลขจักหน่อยเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาสีประมวลผลไปพร้อมกันครับเพื่อนๆเลยนะครับเนาะนะครับสำหรับหลักหน่วยบน2ตัวนะครับเพื่อนๆวันที่นี่นะครับผมเฮากาสีมาไปเลยเนาะนะครับผมไปเลยนะครับเนาะ นะครับงวดที่1นะครับงวดที่1นี่ก็สิเป็นหลักหมื่นนะครับเนาะใส่หลักหมื่น1ครั้งหลักร้อย2ครั้งแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2 1ครั้งนะครับได้เท่าไหร่บวก1นะครับเนาะเดินไป1แต้มนะครับ ก็สิเป็นหลักหมื่นก็คือเลข4นะครับเนาะเลข4นะครับผมบวกหลักร้อย2ครั้งหลักร้อยคือเลข0นะครับ0 0เป็น0เอา0เลยนะครับเอา0นะครับหลักหน่วยครั้งที่2คือเลข1นะครับเลข1นะครับผม3ตำแหน่งเท่านี้นะครับ นะครับผม3ตำแหน่งตัวนี้เลยนะครับ3ตัวเนี่ย4บวก0เป็น4บวก1เป็น5นะได้5นะครับผ้า5ไปอีก1เป็น6ได้2ตัวเท่านี้นะครับได้หลักเลข2ตัวเนาะนะครับผมเลขออกบานที่นี่นะครับผมในงวดต่อมานะครับเลขออกไปที่196นะครับ196นะครับเนาะ หลักหน่วยนะครับ เลข6ตัวนี้ไปหลักหน่วยนะครับเลข6ไปหลักหน่วย นะครับเพื่อนๆในสูตรนี้นะครับเนาะ นะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมาหลักหมื่นคือเลข5เอาเลข5มาเลยนะครับหลักร้อยคือเลข1นะครับ1 2ครั้ง1 1ก็เป็น2 1 2เทียก็เป็น2เนาะ หลักหน่วยครั้งที่2คือเลข2นะเลข2นะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับผมแล้วก็บวกกันเลยนะครับเนาะบวกกันเลย5บวก2เป็น7บวก2เป็น9ได้9นะครับ ได้9 9ไปอีก1ก็เป็น0นะครับเนาะ นะครับเพื่อนเอา2ตัวนะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนเนาะในงวดต่อมานะครับเลขออกไปที่519นะครับ519เนาะ519นะครับในหลักหน่วยนะครับเลข9ตัวนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ เลข9ตัวนี้ไปหลักหน่วย นะครับเพื่อนๆเนาะ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับ หลักหมื่นก็คือเลข1นะครับ บวกด้วยหลักร้อย2ครั้งนะครับหลักร้อยก็คือเลข5 2เที่ยก็ได้0นะครับได้0หลักหน่วยครั้งที่2ก็เลข9นะ เลข9 3ตัวนี้บวกกันเลยนะครับ1บวก0ได้1บวก9เป็น0ได้0นะครับได้0ได้0 0ไปอีก1ก็จะเป็น1นะครับเนาะ นะครับผมเป็น2ตัวนะครับ แล้วงวดต่อมานะครับเลขออกไปที่411ครับ411หลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยก็จะเลข1เลข1ตัวนี้ไปที่หลักหน่วย บนนะครับเนาะนี่นะครับ ไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมาหลักแสนหลักหมื่นคือเลข9นะครับเนาะ หลักร้อยก็คือเลข4นะครับ4 4 4บวก2ครั้งก็เป็น8นะครับ หลักหน่วยครั้งที่2เลข9นะครับผมเนาะ9บวก8เป็น7นะ7บวก9เป็น6นะครับ ได้6นะครับ ได้6 6ไปอีก1ก็เป็น7นะครับเนาะ7แล้วก็งวดต่อมานะครับผมเลขออกไปที่ตัวนี้นะครับ417นะครับ417หลักหน่วยก็คือเลข7นะครับเลข7ไปที่หลักหน่วยเนาะ เลข7ไปที่หลักหน่วย นะครับเพื่อนๆเลข7ไปที่หลักหน่วย แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับ ไปเลยนะครับเนาะหลักหมื่นก็คือเลข9หลักร้อยคือเลข4นะครับ4 2ครั้งก็เป็น8หลักหน่วยครั้งที่2คือเลข5บวกกันเลยนะครับเนาะ9บวก8มันก็เป็น7 7บวก5ก็เป็น2ได้2นะ2 2ไปอีก1ก็เป็น3นะครับเนาะ นะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับ งวดต่อมานี่เลขออกไปที่652นะครับ652นะครับ652เลข2ตัวนี้นะครับเนาะก็ไปที่ หลักหน่วยนะครับเนาะไปที่หลักหน่วย นะครับผมไปที่หลักหน่วย นะครับผมสังเกตมันจะสลับกันนะครับเนาะนี่มันจะสลับนะครับเนาะ นะครับตัวที่2หลักหน่วยมา งวดต่อมาตัวที่1มาหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาตัวที่2มาหลักหน่วยนะครับ ตัวที่2มาหลักหน่วยตัวที่1มาหลักหน่วยนะครับผมเนาะสลับกันมานะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับผมงวดล่าสุดนี่นะครับงวดล่าสุดนี้ นะครับ หลักหมื่นก็คือเลข1นะครับเลข1หลักร้อยคือเลข6 6 6 2ครั้งก็เป็น2 หลักหน่วยครับครั้งที่2ก็คือเลข9นะครับเนาะก็บวกกันเลยนะครับ เนี่ยครับบวกกันเลย นะครับผมแล้ววันที่นี้ถ้าบวกกันนะครับเนาะ1บวก2เป็น3บวก9ก็เป็น2นะครับได้ตัวเก่ากันนะครับ2นะครับ2ไปอีก1ก็เป็น3นี่นะครับเนาะได้2กับ3นะครับเรามาเรื่องว่าล่าสุดเลขออกไปที่873นะ873 873ถ้า873นะครับเลข3ไปหลักหน่วยเนาะ เลข3ตัวนี้ไปหลักหน่วยนะครับ นี่นะครับเนาะ สำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนเนาะเดี๋ยวห้องสีมาประมวลผล ให้เพื่อนไปเลยนะครับเนาะประมวลผลดูเลยมันจะได้เป็นตัวได้นะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับ นะครับผมหลักหมื่นนะครับเนาะหลักหมื่นก็คือเลข2เอาเลข2มาเลยนะครับเนาะเลข2นะครับเนาะเลข2มาเลย หลักร้อยก็คือเลข8 8 8ก็จะเป็น6นะครับ8 8เป็น6หลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยก็คือเลข0หน่วยครั้งที่2เลข0นะครับ ถ้าบวกกันนะครับมันก็จะได้2บวก6ก็เป็น8 2บวก6ก็จะเป็น8 8นะครับไปอีก1ก็จะเป็น9นี่นะครับเพื่อนๆเนาะ มันจะได้2ตัวนี่ครับหลักหน่วยคือ8กับ9นี่นะครับ8กับ9 2ตัวนี้นะครับเนาะ เลี้ยวบานที่นี่สำหรับหลักหน่วยของเฮานี่ตัวนี้นะครับในชุดบนนี่ นะครับมันจะไม่มี8นะครับ มันไม่มี8มันมี4 5 6 7 9นี่ นะครับตัวนี้ชนเด่นมานะครับ4 5 6 7 9นี่เนาะ นะครับผม ตัวนี้นะครับเนาะ บานที่นี่8กับ9มันจะมีแต่เลข9นะครับ มันจะมีแต่เลข9นะครับ มันจะมีแต่เลข9ตรงนี้ นะครับผม จะมีแต่เลข9เนาะนะครับในหลักหน่วย หลักร้อยเป็นเลข1นะครับหลักหน่วยเป็นเลข9นะครับเนาะ นะครับที่อ่อยฟังแต่ก่อนนะครับเพราะวันไม่มีเลข8ถ้าเขาจะจับเอานะครับเนาะถ้ามันเป็น8หรือ8มันจะมาหลักหน่วย นะครับหรือ8จะมาหลักหน่วยไม่มีเลข8เลย เลข8มันอยู่หลัก10เนาะนะครับหลักหน่วยมีแต่เลข9นะครับชน9เลยครับเนาะชน9ตัวนี้นะครับ8มันบ่มีแต่9นะครับในหลักหน่วยตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น9นะครับมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับเนาะ1 9 2 9 4 9 6 9นะครับ4 9 6 9นะครับ2 9นะครับ1 9 2 9 4 9 6 9นี่นะครับถ้าเป็น9เนาะ นะครับนี่นะครับเข้าแต้มด้วยนะครับเนาะ ถ้าเป็น1 1 1 9เอาถ้าเป็น1 1 9นะครับเนาะ1 1 9นี่นะครับผม1 1 9นี่นะครับเนาะที่เอาเขียนแต่ที่แรกนะครับเพราะว่ามันชนเก้านั่นเองเขาก็เลยบอกว่าเป็นเลขเก้านะครับเพราะว่าไม่มีเลข8นะครับไม่มีเลข8มันจะเป็นเลขเก้าเนาะนะครับ119แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็น129นะครับเนาะ นะครับ129นะครับ1หลักร้อยเป็นเลข1เนี่ย1 2 9นะครับ1 4 9นะครับเนาะ แล้วก็1 6 9นะครับเนาะ บานที่นี้ เลขของเรานะครับเพื่อนๆเนาะเลขของเรานั้นแต้มร่วม3ตัวมัน703เลย703นะครับ703นี่แต้มรวม3ตัวบนนะครับ แต้มรวม3ตัวบน ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ ถ้าเป็นเลขตัวนี้นะครับเนาะถ้าเป็นเลขตัวนี้มันจะบ่เข้าแต้มเลยนะครับ มันจะไม่เข้าแต้มนะครับ มันจะไม่เข้าแต้มเลยเพราะว่านะครับเพื่อนๆเนาะเลขตัวนี้ ถ้าเป็น119เนี่ยมันก็1แต้มนะไม่มีนะครับ ถ้าเป็น129นี่ก็2แต้มมันก็บ่มี2แต้ม ถ้าเป็น149เนี่ยมันก็4แต้มมันก็บ่มีนะครับถ้าเป็น169นี่นะครับเนาะมันก็เป็น6แต้มมันก็ไม่มีนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับถ้ามันจะนะครับเพื่อนๆเนาะถ้ามันจะนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ หรือมันจะออกตัวกลับเหมือนงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาออก37 37มันออก73เนาะตัวกลับเนาะ นะครับผมในเลขตัวนี้ถ้านะครับเนาะมันจะเป็น ตัวที่มันเข้าแต้มนะครับ ถ้าเป็นหลักร้อยคือ1หลักหน่วยคือ9นะครับ มันก็จะเป็น1นะครับตัวที่เข้าแต้มเนาะนะครับถ้าเขาที่เขียนตัวที่เข้าแต้มนะครับหลัก10เนาะ1นะครับ0 9นี่อันนี้เข้า0แต้มนะครับ นี่เข้า0แต้มคือตัวนี้นะครับ แล้วก็1 3 9อันนี้เข้า3แต้มนะครับเนาะ คือตัวนี้นะครับแต้มรวม3ตัวบนนะครับแล้วก็1 7 9นี่ตัวนี้เข้า7แต้มนะครับ นี่ครับแต้มรวมมัน703นะครับ ถ้า109เนี่ยมันได้เข้า0แต้ม นะครับ139เข้า3แต้ม179เข้า7แต้มนะครับเนาะนี่คือตัวที่มันเข้าแต้มนะครับคือหลัก10อันนี้เฮายังบ่มีนะครับเฮาก็สิมีหลักร้อยกับหลักหน่วยเอานะครับผมมาแรงนะครับมาแรง นะครับหลักร้อยคือเลข1หลักหน่วยคือเลข9 109 139 179นะครับเพื่อนๆ ทาตัวที่มันเข้าแต้มนะครับแต่ว่าคันตามสูตรแล้วนะครับตามสูตรตัวนี้มัน1 2 4 6 8นี่1 2 4 6 8นี่นะครับ หลักร้อยคือเลข1หลักหน่วยคือเลข9นี่นะครับ ไม่ได้เป็นตัวนี้หรือนะครับเพื่อนๆเราจะยิง10ตัวเลยนะครับเนาะ109ฮอด199นะครับเนาะ นะครับผมยิง10ตัวเลยนะครับ นะครับผม109เนาะ1 0 9 1 1 9 1 2 9 1 3 9 1 4 9นะครับเนาะแล้วก็1 5 9 1 6 9 1 7 9 1 8 9แล้วก็1 9 9นะครับ10คู่เลยนะครับเนาะ นี่นะครับผม3ตัวบนของเราไปที่10ตัวนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับผมหลักร้อยคือเลข1หลักหน่วยคือเลข9เอาบานที่นี่ จัดไป10คู่เลยนะครับ10ชุดเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับเนาะอย่างไรก็ดีนะครับผมในเลขตัวนี้เราก็สิมาจับเอาตัวเด่นนะครับเนาะนะครับจับเอาตัวเด่นแต่ว่าในสูตรหลักของเฮานั้นนะครับเพื่อนๆมันก็จะเด่นไปที่ตัวนี้ นะครับเนาะที่เฮาจับมาในสูตรหลักนะครับเนาะสูตรหลักเด่นไปที่ตัวนี้8 4 8 5 8 7นะครับ ตามหลักนะครับเนาะ8 4 8 5 8 7นะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ1 8 4 1 8 7 1 8 5ตัวที่เขาแต้มคือ1 8 4เข้า3แต้ม1 8 4เข้า3แต้มนะครับ แต่ว่าเลขตัวนี้นะครับมันมี86หรือไม่มีนะครับ86นะครับ หรือว่า69มีหมดเลยนะครับเนาะ86นะครับ86ก็มีนะครับเนาะนี่ตัวนี้นะครับมันจะเป็น86นี่ครับ86 84 85 86 87 89ตัวนี้ก็64 65 66 67 69นะครับเนาะ นะครับในเลขชุดเต็มของเขานี่14ชุดเขาแต้มนะครับเนาะนะครับผมสำหรับชุดบนนะครับเนาะชุดบน ในเลขชุดบนตัวนี้นะครับ ในเลขชุดบนตัวนี้นะครับมันสิเป็นเลขที่เขาจับคู่คี่มานะครับเนาะจับคู่คี่มานะครับแต่ว่าเลขศูนย์มันติดดับทุกหลักเข้าก็เลยตัดเลขศูนย์ไปนะครับเอาเลขหนึ่งมาแทนเพราะว่าวิ่งบนได้1นะครับเนาะวิ่งบนตัวเดียวได้1นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมแต่ว่าสูตรที่มันบ่เคยหลุดจักเทียนงวดนี้มันได้0 1 2 3 4นะครับเนาะสูตรที่ไม่หลุดนะครับสูตรที่เข้ามาในงวดที่ผ่านมานั้นก็คือหลัก15ตัวนะครับเนาะหลัก15ตัวนะครับ นี่แหละครับหลัก15ตัวเนาะนะครับหลัก10บนนะครับเนาะ10บน5ตัวคือสูตรนี้นะครับ คือสูตรนี้นะครับเฮาประมวลเฮา เริ่ม นำเสนอเพื่อนๆตั้งแต่งวดปีใหม่ปี66นะครับ1 2 3นะครับเนาะ4 5 5งวดนะครับ5งวดนี้งวดที่ผ่านมานี่เลข7ไปที่หลัก10ออกนี่มันได้4 5 6 7 8นี่เลข5ตัวนะครับเลข7ไปที่หลัก10งวดนี้ได้ตัวนี้นะครับ0 1 2 3 4นะครับเนาะในหลัก10ตัวนี้นี่คือหลัก10บนนะครับเนาะนะครับ1 0 1 2 3 4นี่ครับเนาะ0 1 2 3 4ในหลัก10ตัวนี้นะครับ ในหลัก10ตัวนี้0 1 2 3 4นะครับตัวที่เข้ามาเนาะตัวที่เข้ามาในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับ0 1 2 3 4เลข5ตัวนะครับเลข5ตัวตัวนี้นะครับเนาะ0 1 2 3 4นี่นะครับเนาะถ้าเสียวมาเทียบใส่มันกันนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับเลขตัวนี้เราเทียบแล้วมันชนเลข4 นะครับมันชนเลข4แล้วก็ไปชน6ตัวนะครับ เลข4ชน6ตัวนะครับเนาะ มันเลยได้เลข4นะครับเนาะ ในสูตร6ตัวนั้นชนเลข4นะครับเนาะนะครับผมเฮาก็เลยจับให้เพื่อนๆไปที่ นะครับผมบานที่นี่นะครับผมในเลขตัวนี้เนาะนะครับผมในเลขตัวนี้นะครับเด่นบนมันได้8นะครับเนาะเด่นบนชน9สูตรนะครับเนาะเด่นบนชน9สูตร นะครับผมมันได้8เนาะ นี่นะครับผมเด่นบนชน9สูตรคือตัวนี้นะครับเนาะนี่คือ9สูตรนี้งวดที่ผ่านมาได้8ได้3กับ9เลข3มานะครับเลขเด่นคือเลข3ได้3กับ9มาเท่ากันนะครับงวดนี้นะครับนี่เลข8ตัวเดียวโคโลที่มาผู้เดียวนะครับมาเด่นกว่าเขาเพื่อนคือเลขมาถึง6สูตรนะครับเนาะ6สูตรนี่คือเลข8งวดที่ผ่านมาเนี่ยมา5สูตรเยอะที่สุดคือ5สูตรก็คือเลข3กับเลข9นะครับมาเยอะกว่าเขาเพื่อนที่สุดมา5สูตร2ตัว นะครับแล้วก็เลข3กับเลข9และเลข3ก็มาในหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับเลขเด่นนะครับเด่น8นะครับเนาะเด่น8ในเด่นตัวนี้นะครับผมเลข8ของเขามีแต่หลัก10เนาะเราเลยจับหลัก10เป็นเลข8นะครับเนาะ นะครับผมในเลขหลัก10ก็คือจับไปที่เลข8นะครับจับไปที่เลข8ตัวนี้ นะครับผมจับไปที่เลข8เพราะว่าหลักหน่วยบ่มีเลข8มีเลข8แต่หลัก10นะครับเฮาก็จับเพื่อนๆไปที่3คู่นี่ครับ8 4 8 5 8 7 3คู่นี่นะครับ แล้วก็หลักร้อยก็คือ8 7 4นะครับแล้วก็หลักร้อยชน2สูตรก็เลข1ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สำคัญนะ1ตัวนี้นะครับเนาะนะครับแล้วก็184 187 185นี่นะครับเนาะมีเขาแต้มอยู่ชุดเดียวขึ้น184นะครับเพื่อนๆเนาะ184นะครับตัวในชุดหลักของเขานะครับแต่ว่าเลขตัวนี้นะครับเนาะ นะครับเลข8มันจะอยู่หลักหน่วยนะครับเนาะนี่นะครับหน่วยบนตัวนี้นะครับเลข8มันจะอยู่หลักหน่วยนี่ครับ นี่นะครับ ถ้าอย่างสั้นเท่ากับกันไว้นะครับกันไว้ก็ดีนะครับเนาะกัน9ไว้นะครับ9นี่ครับเนาะ9ก็คือจะ4969นี่ครับ4969นี่ครับสองคู่นี้ นะครับถ้าจะกันนะครับเนาะนะครับติดใบน้ำนะครับ49กับ69นี่ นะครับผมตัวหลักของเข้าก็คือตัวนี้นะ84 85 87นะครับกัน49กับ69เนาะนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมสำหรับเลขชุดนี้นะครับเนาะนะครับผมเขาก็เบิ่งไปหลายๆสูตรนะครับแต่ยังได้ก็ดีนะครับผมถ้าชุดเต็มมันก็เยอะนะครับเนาะชุดเต็มมันมีบัตรนะครับมีหมดทุกสูตรเลยอยู่ในนี้รวมอยู่ในนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็เสียไว้เพียงสำนีนะครับเนาะนะครับผมในเพียงสำนีในหลักหน่วยบนตัวนี้2ตัวนี้ครับเดินดีนะครับมาแบบนี้เลยนะครับ เดินมาแบบนี้หลักหน่วยบน2ตัวนะครับเนาะ นี่ครับงวดนี้ได้8กับ9นี่สวยงามนะครับเลขตัวนี้มักอยู่เลข9นะครับ เลข9นี่สวยงามนะครับเพื่อนๆในเลขตัวนี้เนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเซียวเพียงสำนีนะครับลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเอาเพื่อนทุกคนนะครับผมอยู่ดีมีแห่งแก้มแดงองตองเบิร์ดสุขสุขคนนะครับเพื่อนเนาะสำหรับคลิปนี้เพียงสำนีลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนเนาะ สวัสดีครับ